Good evening guys สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูปอมแล้ว วันนี้ครูปอมจะมาในรูปแบบของแบบแบบนี้คือจะมาสอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็กๆ แล้วก็เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนนะคะที่แบบว่าอยากรู้เนาะ แล้วก็เอิ่มวันนี้ ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกเพราะว่าค่อนข้างแบบว่าไม่ว่างเออช่วงนี้เปิดเทอมก็จะ เอออย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าจะไม่ค่อยได้อัพคลิปช่วงนี้พยายามแบบหาเวลาแบบว่างมากๆที่จะแบบทำคลิป ก็จะทำให้ดีที่สุดอ่าถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์เนาะอ่าหวังว่าคลิปนี้ก็ ก็จะแบบมาทำแป๊บๆนะคะแบบทีละเรื่องสองเรื่องทีละเรื่องสองเรื่องแล้วก็แบบให้กับเด็กๆเพื่อนๆค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะคะหวังว่าและเดี๋ยวอะไรที่เป็นประโยชน์ก็อยากให้ทำเรื่องอะไรหรืออยากให้ทำอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ยินดีรับคำติชมนะคะแล้วก็อืมอะไรอะ อยากให้ทำแบบไหนอยากให้สอนแบบไหนอะไรยังไงก็ลองพูดมากันได้เผื่อแบบว่าจะมีเวลาจะเรามานั่งดูกันเนาะว่าเราจะทำแบบไหนเนาะ คือวันนี้จะมาสอนเรื่อง pronoun จริงๆเรื่องนี้เป็นหนึ่งใน part of speech นะคะที่ทุกคนจะต้องรู้อยู่แล้วเนาะสำหรับเด็กๆแบบจริงๆปกติเนี่ยสอน part of speech ของเด็กๆตั้งแต่ป หนึ่ง ป สอง อยู่แล้วนะสอนเด็กป หนึ่ง ป สอง ซึ่งจะต้องรู้อยู่แล้วป สอง ป สาม ป สี่ อย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันเป็น ability of writing ถ้าเรารู้พวกนี้มันก็จะง่ายมากขึ้นเนาะอ่ะไปดูกันเลยนะคะอะไรคือ pronoun อ่านะคะมาดูวันนี้ครูปอมจะมาสอนเรื่อง pronoun pronoun ก็คืออะไรเอ่ยลูกคำ อ่ะเพื่อนๆดูไม่ใช่ทั้งลูกแหละทั้งลูกและเพื่อนเออก็เรียกลูกหมดอ่ะเออนะคะคำสรรพนามนะลงไปก่อนเขียนแล้วกัน pronoun คือคำสรรพนาม อะไรคือคำสรรพนามอ่ะ แต่ว่าจริงๆอ่ะคำสรรพนามมันก็มีเยอะนะหลายๆตัวเป็นคำสรรพนามได้แต่ว่าก็จะมาบอกให้ฟังว่าสรรพนามที่เราควรจะรู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะก็คือเป็นตารางของมันนั่นแหละว่าเรารู้ได้ห้าตัวนี้มันก็ถือว่าโอเคละนะอ่าแล้วก็แบบฝึกหัดสักแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ากรุบกรุบใบยออืมเบาๆนะคะคำสรรพนามคือ คำที่ใช้แทนคำนามอะไรคือคำนามเอ้าพูดกลับไปกลับมาอืมคำนามทุกอย่างเลยคำนามนะคะคำนามคือคำที่เราใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะครูปอมก็เป็นคำนามกล้องก็เป็นคำนาม YouTube ก็เป็นคำนามแว่นตา ปากกานาฬิอะไรก็นาฬิกาเสื้อผ้าอะไรพวกนี้เป็นคำนามหมดเลย แต่นะคะคำสรรพนามคือคำที่เราใช้เรียกแทนคำนาม เพื่อหลีกเลี่ยงการกล่าวถึงนะคะคำนามนั้นๆอย่างซ้ำซากเพราะว่าเวลาเราฟังใช่ปะหรือเวลาใครฟังเนี่ยเขาจะไม่แบบฟังคนนั้นน่ะพูดคำสรรพนามเอ้ยหรือพูดคำนามพูดผิดนั้นๆอย่างซ้ำซากบ่อยๆเพราะมันแบบคนฟังเขาจะเบื่อแบบอย่างเช่นเด็กชาย A ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเด็กชาย A ชอบเสื้อแดงเด็กชาย A ชอบภาษาอังกฤษเด็กชาย A ใครจะไปพูดภาษาเด็กชาย A นึกออกปะเออก็แบบเด็กชาย A ชอบกินก๋วยเตี๋ยว เขาชอบเสื้อสีแดงเขาชอบเรียนภาษาอังกฤษกับครูปอมอะไรแบบนี้นึกออกปะอ่าก็มันก็จะมีแบบการแทนไปเรื่อยๆอะค่ะอ่าประมาณนั้นเนาะอันนี้คือเขาเรียกว่าคำสรรพนามนะคะหรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า pronoun เนาะอ่ะมาดูนะคะจริงๆเออมันก็ได้อะไรมอเนาะเอามาอ่านะคะอันนี้ pronoun คือคำสรรพนาม pronoun อ่านว่า pronoun นะคะหมายถึงคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามและทำหน้าที่เช่นเดียวกับเห็นปะอันนี้นะคะทำหน้าที่แทนคำนามทำหน้าที่เช่นเดียวกับคำนามในภาษาอังกฤษคำสรรพนามในภาษาอังกฤษประเภทต่างๆนะคะอย่างเช่นอ่ะมาดูอันนี้เขาจะแบ่งออกเป็นห้าประเภทก่อนอื่นนะคะมาดูตารางสรุปคำ pronoun กันว่ามีอะไรบ้างนะคะอ่ะตารางเนี้ยเอาเป็นว่าถ้าเราจำตารางนี้ได้นะทุกคนจะได้หมดเลยในเรื่องของคำนามนะคะเอ้ยในเรื่องของคำสรรพนามตามนั้นมาดูนะคะอันแรก I you we they he she it อันเนี้ยประธานอันนี้เขาเรียกว่าประธานค่ะในรูปของประธานซึ่งอ่ะครูปอมเขียนตรงนี้แล้วกันในประโยคอ่ะเอาใหม่อ่ะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งตรงนี้ oops เอาใหม่เอาใหม่นะคะ add page after อืมอ่ะครูปอมจะเขียนตรงนี้นะคะหน้านี้ในหนึ่งประโยคนะคะปกติแล้วเนี่ยในหนึ่งประโยคมันจะประกอบไปด้วยอ่ะประโยคเนาะหนึ่งใหญ่ไปปะไม่อ่ะในหนึ่งประโยคนะคะจะประกอบไปด้วยตึ้งดึงส่วนประกอบของหนึ่งประโยคประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่ง subject S นี่ย่อมาจาก subject คือประธานนะคะสองก็คือ verb นะคะและสามก็คือ object ก็คือกรรมอ่ามาดูอันเนี้ยนะคะความแทนให้หนิงนี้เนาะในหนึ่งประโยคจะเป็นลักษณะแบบนี้ประธานนะคะ subject อันนี้ แล้วก็ verb verb ก็คือกริยา แล้วก็ object เขียนเป็นตัวย่อ อันนี้คือในหนึ่งประโยคนะคะ ทีนี้มาดูเมื่อกี้ อืม อันนี้ อ่ะ ก็คือประธาน อันนี้ก็คือ object นะคะ มาดู สอง ตัวนี้ค่ะ ดู สอง ตัวนี้ก่อนนะ ดู สอง ตัวนี้ก่อนนะ ในรูปประธาน ประธานกับกรรมเนี่ย จริง ๆ ประธานกับกรรมนะคะ เด็กๆ อ่ะ เอ่อ จะใช้ความหมายเหมือนกันเลย I ก็แปลว่าฉัน me ก็แปลว่าฉันนะคะ I ก็แปลว่าฉัน me ก็แปลว่าฉัน แต่ทำหน้าที่ไม่เหมือนกัน คือเขาเรียกอะไร ทำหน้าที่เป็นประธานกับทำหน้าที่เป็นกรรม แล้วก็ตำแหน่งที่มันวางก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ อย่างเช่น I love you แต่ you ต้อง love me ไม่ใช่ you love I นะคะ I love you you ต้อง love me เนาะจำไว้แค่นั้นเนาะประมาณนั้นนะคะ I ประกรรมของ I ก็คือ me you you นะคะ ย้ำนิดนึง จริงๆ you เนี่ย you เป็นบุรุษที่สองนะคะ เป็นผู้ฟังเป็นบุรุษที่สอง you can be uh, singular and can be plural at the same time so you have to look at uh, the situation บางทีนะคะ ในสถานการณ์นั้นๆ อาจจะมีคนบุรุษที่สองอะสมมติครูปอมคุยกับนักเรียนหนึ่งคนก็จะใช้ you เหมือนกัน แต่ถ้าคุยกับนักเรียนทั้งห้องก็ใช้ you เหมือนกัน นั่นหมายความว่า you สามารถเป็นได้ทั้งหนึ่งคนแล้วก็มากกว่าหนึ่งคนนะคะ ประมาณนั้น ฉะนั้นดูดีๆ อันนี้มันจะสามารถหลอกเราได้เนาะในข้อสอบแอบประมาณนั้น we จำไว้นะคะ อันนี้เขียนไว้ you เป็นได้ทั้ง singular แล้วก็ plural อ่า singular แล้วก็ plural นะคะ ส่วน we กับ us us ก็แปลว่าพวก เอ่อ พวกเรา we เนี่ย เวลาใช้ให้รวมกันแบบนี้นะคะ we แปลว่าพวกเราจำไว้ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่พูดว่าพวกเราต้องมี I รวมอยู่ด้วยเสมอคือ I บวกกับ someone นะคะจำไว้ ส่วนเมื่อไหร่ถ้าก็ตามถ้าเอา I ออกมาอ่ามีแต่พวกเขาละจะกลายเป็น they ตึ้งดึงนะคะตึ้งดึงอันเนี้ยนะคะส่วน สาม ตัวนี้เป็นประธานที่ใช้กับสิ่งที่มันเป็น singular อยู่แล้วอืม singular ก็คือ he ใช้กับผู้ชายหนึ่งคนนะคะแล้วก็ she ใช้กับผู้หญิงหนึ่งคน เขาผู้ชายหล่อน แล้วก็ it ใช้กับสิ่งของหรือว่าสัตว์ก็ได้นะคะอ่ามาดูกรรมบ้าง เนี่ยเหมือนกันเลย I I you we they he she it me you us กรรมของ they ก็คือ them กรรมของ he ก็คือ him กรรมของ she ก็คือ her และกรรมของ it ก็คือ it อ่ามองเห็นไหมกรรมของ it ก็คือ it อันนี้นะคะ แล้วก็อ่ะครูปอมขอลบตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาสอนอันนี้ ทีเนี้ยช่องนี้ผ่านไปงงไหมประธานกับ object เอาง่ายๆอ่ะเวลาเอามาเขียนเนาะช่องที่หนึ่งอันนี้ครูปอมให้เป็นช่องที่หนึ่งสี สีไหนดี สีเขียวแล้วกัน สีเขียว ช่องที่สองเป็นสีชมพู อ่า ช่องที่สามอ่า มาดูช่องที่สาม อันนี้แสดงความเป็นเจ้าของ การแสดงความเป็นเจ้าของคือ เขาเรียกว่า possessive adjective อ่า การแสดงความเป็นเจ้าของ possessive adjective ก็จะมี my possessive adjective ของ I ก็คือ my ตามเนี้ย ถ้าเราจำตรงนี้ได้ my my กับ my อันเนี้ยสองอันนี้ใช้แสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกันเลย แต่ว่า my กับ my อันนี้ไม่เหมือนกัน ซึ่งเอาง่ายๆ ช่องเนี้ยลูก จะต้องบวกด้วยคำนามเสมอ คือวิธีการใช้นะคะ นะคะ my your เอาทุกอย่างสังเกตวิธีการเหมือน you เลยแต่ว่าลงท้ายด้วย r นะคะ เหมือน you เลยแต่ลงท้ายด้วย r อันนี้ก็ our คล้ายๆกัน our my your our their his her it อืมนะคะ ส่วนอันนี้ possessive pronoun เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันจะใช้แทนอันนี้อีกทีหนึ่งอ่าอันนี้มันจะใช้แทนอันนี้อีกทีหนึ่งเอ๊ะใช้ยังไงอ่ะ ถามว่าอันนี้มันจะต้องมีคำนามตามหลังใช่ปะอย่างเช่น my car your school อย่างเงี้ย มันไม่สามารถอยู่โดดๆได้หรือว่า my bag our parents อย่างเงี้ย หรือว่า their friends อย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ แล้วก็ his pen his watch her skirt อะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือว่า its tail อย่างเงี้ยเป็นต้น มันไม่สามารถอยู่ตัวโดดๆได้ มันต้องบวกด้วยคำนามเสมอจำไว้นะ ต้องบวกด้วยคำนามเสมอ เพราะว่ามันทำหน้าที่เป็นเหมือน adjective ย้อนกลับไป adjective ก็คือขยายอะไรคะ adjective ก็คือขยาย noun อืม ฉะนั้นเวลาเราไปใช้ก็คือใช้เหมือน adjective ค่ะ วางไว้ในคำนาม that's it no ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ทีเนี้ยอันนี้ใช้แทนอันนี้อีกทีหนึ่ง เอ๊ะ ใช้แทนยังไงคะ ในเมื่อมันใช้เหมือนกันแล้วมันจะใช้แทนยังไง ฮะ เออทำไมต้องมาใช้แทนด้วยอะใช้แทนกันไปแทนกันมาเยอะแยะมากมายหลายสิ่งจิงกะเบล อ่ะไปดูค่ะ มายกตัวอย่างให้ดู อืม ยกตัวอย่างนะคะ เมื่อกี้ อันนี้ครูปอมเขียนเป็นช่องที่นะคะ ช่องที่เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม ช่องที่สี่แล้วกัน อ่ะ ช่องที่สามกับช่องที่สี่เนี่ยอ่ะ นะคะ มาดูนะ อย่างสมมุติครูปอมบอกว่า เอ่อ อะไรดี My car is red นะคะ ส่วน your car is blue รถของฉันน่ะสีแดง จะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อน แต่รถของคุณน่ะสีน้ำเงิน อย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ อ่ะ มาดูประโยคนี้เห็นปะมันอยู่ในช่องที่สามใช่ไหม เห็นปะจำจำไว้นะคะ my กับเอ่อ y o u r สองตัวเนี้ย ฟึบ ฟึบ อ่ะ มาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ มันอยู่ในช่องเนี้ยก็คืออันเนี้ย กับอันเนี้ย เห็นไหมคะ อืม ทีเนี้ย แต่พอไปใช้ อ่า เราจะมาใช้ตัวนี้แทนนะ เราจะมาใช้ตัวสีเนี้ย เราจะมาใช้สีเหลืองแทนแล้วกัน เราจะมาใช้สีเหลืองนี้แทน อ่า มาดูว่าใช้อย่างไง อ่า นะคะ อ่า ก็คือเป็นแบบนี้นะคะ ปกติเราบอกว่า my car is red โดยปกติแล้ว ถ้าเราพูดถึงใครอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราจะไม่จำเป็นต้องย้ำอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ เมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าเราพูดถึงสิ่งสิ่งนี้ เราไม่ต้องพูดอีกทีก็ได้ เราพูดไปเลยก็ได้ว่า my car is red เฮ้ยแก รถของฉันน่ะสีแดงนะ ส่วนของคุณน่ะสีน้ำเงิน เราสามารถใช้แบบนี้ไปเลยก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นครูปอมเขียนแทนนะคะ your ที่มันเป็นตัว s นะคะ เติม s เข้าไป is blue นะคะ แบบนี้ไปเลยนะคะ ได้ แค่นั้นเอง โดยที่เราไม่ต้องใช้ your car อีกแล้ว คือเหมือนมันแบบ มันสั้นลงอะค่ะ หรือจริงๆอะค่ะ verb to be อย่างเงี้ย มันจะเหมือนการคูณ สมบัติการสลับที่ สามารถสลับที่ได้ อ่า มาดู ก็นั่นหมายความว่าอันเนี้ยค่ะ ช่องเนี้ยลูก ช่องที่สี่เนาะ มันจะเป็น อ่า ลบก่อนมันดูเลอะเทอะเหลือเกินเนี่ยฮะ อ่ะ เนี่ย อ่ะนะ มาดูนะคะ เอาช่องนี้เป็นสีอะไรดี สีอย่างนี้แล้วกัน อ่า สีนี้แล้วก็อันนี้เป็นสีแดง อ๋อ อ่า เป็นสีแดง ช่องสีแดงนี่นะเด็กๆ ช่องสีแดงอันเนี้ย อ่า ครูปอไม่เห็นช่องสีแดงเนี้ย ไม่สวยอ่ะ ช่องสีแดงเนี้ย มันจะใช้เป็นแบบว่า นึกออกปะ เอาอันมาเอามาจากอันนี้ จริงๆมันมาจากอันนี้นะคะ แต่เอามาเติม s บางตัวเห็นปะ ยกเว้น my ตัวเนี้ยนะคะ อ่า นะคะ เห็นปะ มันจะวางไว้ตำแหน่งของมันนะคะ จะถูกวางไว้ วางไว้ หน้าหรือหลัง verb to be นะคะ หน้าหรือหลัง verb to be ค่ะ เออ จำไว้เห็นปะ มาดู ยกตัวอย่างเหมือนครูปอมยกตัวอย่างเมื่อกี้ ง่ายๆ เห็นไหม My car is red ปกติถ้าเราไม่พูดว่า your car is blue เราใช้อะไรคะ your is blue แทนได้เลยก็คือ blue อะไรคะ is your แค่นี้เองจบ that's it ง่าย ปิ๊งปัง กรุบกรุบอืม แค่นั้นเอง อ่ะ พอ อันเนี้ย อันสุดท้ายลูก อันสุดท้ายเป็น reflexive pronoun นะคะ ก็คือ myself yourself วิธีการ อ้าวทำไมมีคนถามว่าสงสัยนะคะว่าทำไม self ข้างหลังมันไม่เหมือนกันลูกมันไม่เหมือนกันเห็นปะมันมี L F กับ V E S นะคะ จริงๆ you you ตัวเนี้ย อันนี้เป็นการเน้นย้ำการกระทำด้วยตัวเองนะคะ you ตัวนี้จะสามารถเป็น yourself แบบนี้ได้ด้วย เพราะว่าอย่างที่ครูปอมพูดไปตอนแรกว่ามันสามารถเป็นพหูพจน์ได้ด้วยอ่าอันเนี้ยถ้ามันเป็น V E S นะคะ ลูกแสดงว่า มันเป็นพหูพจน์พหูพจน์คือมากกว่า หนึ่ง ส่วนถ้าเป็นแบบนี้คือเอกพจน์ คือมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะคะ วิธีการง่ายมาก มันมาจากอะไรคะ มันมาจากการเปลี่ยน f อะเหมือนแบบเวลาเราเปลี่ยนคำนามใช่ปะคำนามอะอย่างสมมติคำนามที่ลงท้ายด้วย f เห็นปะ fe คำนามที่ลงท้ายด้วย f fe หรือ ef อย่างเงี้ยค่ะ มันไม่จำเป็นมันไม่สำคัญนะคะ ตัดมันทิ้งแล้วโยนมันลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปเลย เออ นั่นแหละ แล้วเติมอะไรคะเข้าไปเป็น ves อย่างเงี้ย เวลาเราต้องการทำคำนามให้มันเป็นมากกว่า หนึ่ง หรือเป็นพหูพจน์ เราจะทำแบบนี้ คำนามที่ลงท้ายด้วย f fe หรือ vef หรือ fe ef อย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ทุกคำนะ มันจะมีบางคำที่ยกเว้นเนาะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ มันจะตัดทิ้งแล้วก็เติม ves ก็เหมือนกันค่ะ อันเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าที่มาของว่าถ้าคำไหนที่เป็นอย่างเงี้ย มันก็จะถ้าเป็นหลายคนก็จะเป็น ves เนาะ ไปดู เอาแบบง่ายก่อนนะ เดี๋ยววันหลังคราวต่อไปเอาแบบง่ายๆ เอ้ย เอาแบบยาก อันนี้เอาแบบง่ายก่อน อันนี้เอาแบบง่าย เอากรรมก่อนละกัน อ่า มาดูกรรม วันนี้ง่วงแล้วไม่ไหวพอ อืม เนาะ Fill in the blank with me, you, him, her, them, us, it อันนี้เป็นกรรมนะคะ ทั้งหมดเนี้ย เป็นกรรมหมดเลย คือช่องที่สอง ฉะนั้นวิธีการดูกรรมนะคะลูก ต้องดูที่ประธานในประโยคนั้น ประธานเป็นใครเนาะอ่ามาดูนะง่ายๆ หาประธานให้เจอก่อน อันดับแรกข้อหนึ่ง We are playing in the garden and Jim is playing with with ใครล่ะ ดูประธาน ประธานเป็นใคร ประธานเป็น we ฉะนั้น กรรมของ we จำได้ไหมคะ ก็ต้องเป็นอะไรคะ us เออ แค่เนี้ย ง่ายๆ เห็นปะ มันก็จะโยงมาเนี่ย วิธีการ วิธีการสังเกตง่ายมากนะคะ เด็กๆ ต่อไปข้อสอง Are the lights on? อืม Are the lights on? Light, you know, lights. Are the lights on? Light คืออะไรคะ ไฟ หลอดไฟเปิดอยู่ไหมอืม ถามว่า lights เติม s ใช่ปะ ฉะนั้นมัน there are more than one, so turn อะไรคะ off ปิดพวกมันเดี๋ยวนี้ อ่า ปิดมันให้หมดเลย ฉะนั้นก็ต้องเป็นอะไรคะลูก ฉะนั้นมันก็คือตรงเนี้ยมันก็คือ they นั่นแหละ อ่า มันก็คือ they ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ them turn them on เอ้ยไม่ใช่ turn them off sorry ปิดมันซะนะคะ ต่อไปข้อ สาม Where's my book? Where's my book? Where's my book? หนังสือของฉันอยู่ที่ไหน อืม ตึ้งดึง my ใช่ปะ หนังสือของฉันอยู่ที่ไหน I am looking for I am looking for ต้องไปดูที่ book ค่ะ ไม่กับ book เห็นปะ book กี่เล่ม book หนึ่งเล่ม book ไม่เติมอะไรเลย ฉะนั้นก็ต้องเป็นอะไรคะ I am looking for it อืม และ number four she's very tired หล่อนเหนื่อยมาก ๆ เลย Help โอ้ยง่ายจังเลยอะสำหรับเด็กป สอง อะเนาะอืม her ง่ายแค่นี้ I'm very thirsty. I'm very thirsty นะคะ I'm very thirsty ฉันหิวน้ำกระหาย กระหายน้ำมากเลย ฉันอยากกินน้ำกินให้ดู อืมอืมต้องเรียว <laughs> มีความเรียว I'm very thirsty ฉันหิวน้ำ ในเมื่อประธานบอกว่าเป็นใครคะ เป็นฉัน ฉะนั้นก็ต้อง give ใคร Give me a glass of water. A glass of water นะคะ ก็ต้องเป็น give me a glass of water. This is Elmet's pen อันนี้น่าจะเป็นชื่อคนนะ อันนี้เป็น Elmet pens. Give it to this is Ahmed Ahmed pen น่าจะอ่านว่า Ahmed นะคะ pen give it to ถ้าคนนี้เขาเป็นผู้ชาย ตรงนี้ก็ต้องใช้อะไรคะ him แต่ถ้าอันนี้เขาเป็นผู้หญิงก็ต้องใช้ her ซึ่งเราไม่รู้ว่าชื่อเนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะ เออ นั่นแหละนะคะ ฉะนั้นต้องดูที่อันนี้เป็นหลักนะคะ ทีนี้ไปดู number seven look at blah blah blah. Are they your friends? Are they your friends? ฉะนั้นมันบอกอยู่แล้วว่า they ฉะนั้นง่ายมากค่ะ Look at them. ดูพวกเขาสิ พวกเขาใช่เพื่อนของพวกเธอไหม พวกเขาใช่เพื่อนของคุณไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และสุดท้ายค่ะ Are you John Brown? คุณใช่คุณ John Brown ไหมคะ This is a letter for เขาถาม are you ค่ะลูก ง่ายมาก ก็ต้องเป็น This is a letter This is a letter for you. Oops, sorry. อืม แค่นี้นะคะ นี่คือวิธีการใช้เนาะ เดี๋ยวอันนี้เป็นการใช้กรรมเฉยๆนะคะ ใช้กรรม <laughs> อันนี้เป็นแค่ object นะคะ คือ object อันเนี้ยส่วนใหญ่เป็น object หมดเลย เดี๋ยววันหลังครูปอมจะมาเพิ่มเติมให้เนาะ อย่าลืมนะคะถ้ามันดีก็กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้เจอกันพอแค่นี้ บ๊ายบาย.